กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคน มื้อนี้ก็มาพบพ่อน้องอาตี้คือเก่าเนาะพี่น้องโดยมาพบพ่อน้องอาตี้มื้อนี้ก็ยังอยู่เพื่อนซานของไอ้ทงเพิ่นคือเก่าเนาะโดย จากคลิปนี้เนาะพี่น้องคลิปนี้น้องอาตี้กะสิมาสอนทางผู้วงเพิ่นเฮ็ด แกงเห็ดเนาะพี่น้อง โห ตะไคร้เนาะก็บากใหญ่นึง <laughs> โห
ทำหน้าที่เป็นเนาะ
เพิ่นสิเอาหยังน่ะ เอาหมอบ่ โห
บ่ค่อยสิกินน้ำนะ
เพิ่นสิแกงใส่เตาแก๊สบ่หรือแกงใส่เตา
แกงใส่เต้าก็ได้อันนี้สิหนึ่งข้าว
โอ้เช้านี้ยังบ่ทันหนึ่งบ่
ยังเลยเพราะว่าหากะมาเดี๋ยวพาก็ซื้อข้าวเหนียวมา
อ๋อมีแต่ข้าวเจ้าบ่
แม่
โอ้สบายดีเนาะ
สบายดี
โอ้มื้อนี้สิมาแกงเห็ดบ่
แป๊บหนึ่งเด้อ
เพิ่นสิเอาหยัง
น้ำก่อน
มาทางพี่กะ
สบายดี
ยังบ่ทันมื้อพี่น้องเนาะยังหากะมานี่แหละ
เรียนที่นั่นนี่
อ๋อ แม่นแม่น โอ้ ฝนเนาะคืนนี้อยู่เฮือนเพิ่นเพิ่นบ่ได้ตกบ่ทางเฮือนเพิ่น
โบธรรมดา
โอ้มาแต่วัดบ่มื้อนี้นะ เบิ่งแน่เนาะพี่น้องนุ่งสิน <laughs> นึกว่าเพิ่นมากับน้องลั่นเนาะมาคนเดียว
มาคนเดียวคน
กินข้าวเช้าเลยบ่มื้อนี้
ยัง
ยังโอ
เพราะว่ายังบ่ยาก
้ สิพอหุ่นดีดอกอันนี้เนาะยังบ่ได้กินข้าว <laughs> ถาผู้วงลงมาก่อนพี่น้องเนาะสิแกงเฮ็ดอันนี้แหละ แกงเฮ็ด ขาวเนาะเพิ่นเอิ้นพี่น้องเฮ็ดขาวแล้วก็มีอิหยังนะอันนี้ จักเพิ่นเอิ้นว่าอิหยังเนาะอันนี้มักอึแต่ว่าทาง
มันใส่เสื้อมันก็ถือเดี๋ยวเขาปีนก่อน
กับมักบวบ อ๋อ <laughs> โอ้พี่น้องเนาะตอนนี้สิมา ล้างเฮ็ด
อึบ
เต็มซามเลยเนาะ
แมน
ลายเลยพี่น้องแต่พอตู้มันซื้อเท่าไรเนาะ
เจ้าเดบได้ถามเพิ่นจ้ะ
ลายเติบ
เอา
เพิ่นคุยกับอาจารย์เพิ่นบ่ อ๋อ พี่น้องเอ้ย คักอะไร เพิ่นเอิ้นเฮ็ดขาวเลยเนาะ
ไอ้น้อย
นี่เพิ่นอาจารย์เพิ่นได้เนาะนั่นเนาะ
แมน
เพิ่นคุยกับอาจารย์
เป็นคุยกับอาจารย์เรื่องอันนั้น
ล้างซองน้ำก็ได้แล้วเพิ่นก็เสอะใส่หม้อนี่
โอเค
ใส่น้ำกันเลยได้พี่น้องเนาะอันยอดบางอึแต่ว่าภาษาแล้วเพิ่นเอิ้นแนวใด
เฮ้ย แกะอันนี้ออกคนได้นี่
เอาออกบ่
เดี๋ยวนี้
มันอ่อนๆหนึงเลย
กินเบิดน้ำเลยว่ะ
อ๋อก็ได้ <laughs> ยอดอันนี้แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บเลยเนาะ ยอดบางอึ
แมน
เห็ดอันนี้นะ ในตอไม้อิหยังก็มีได้ ถ้าไปหาเนาะ ในป่าเลยพี่น้อง เห็ดอันนี้
โทรมาหยัง
เซอะใส่รถแล้วก็จั่งล้างอีกน้ำหนึ่ง
เราไปยิ้มว่าโทรมาหยังว่าซั่น
จะแน่นอนแท้
โอ้โห ล้างอีกน้ำหนึ่งแล้วก็มีแต่เอาไปแกงเนาะ ไฟก็ติดเลยพี่น้องเอ้ย ไฟเนาะ พอดีกินข้าวเช้าเลยเนาะ ข้าวเช้า ข้าวเที่ยง ว่าจะว่าเป็นข้าวบ่ายเลยจัก <laughs> ข้าวเช้า ข้าวเที่ยง โอ้ย นี่คือฝนสิตกมาเนาะ
บ่กินเช้าหลายหั้นนะ
แม่นๆ กินสวยๆ ก็ได้ ล้างอีกน้ำหนึ่งก็พอแล้ว สอนเพิ่นแกงเห็ดได้พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ เพราะว่า
กินนำกันเด้อ
โอ้ย กินข้าวอิ่มเลย สิซีมอยู่ดอก แต่บ่ได้กินได้พี่น้อง
อ้าว
<laughs> บอกแบบตลกๆ เด้อมื้อนี้ โอ้ย กินอิ่มแล้วเนาะ ว่ากินมาแต่เฮือนล่ะ เดี๋ยวสอนเพิ่นแกงนี่ซื่อ ซามน้อยๆ เนาะพี่น้องเอ้ย อันนี้ สะอาดขึ้นหลายได้พี่น้องมาบัดนี้เนาะ แต่เก่าแถวนี้อยากโคกๆ <laughs> ทางพ่อตู้เพิ่นกับอานาแม่เฒ่าเพิ่นมาซอยกันทำความสะอาดวานนี่แม่นบ่
แม่น วานกับมื้อซืนนี่
แม่นๆ โถ่ เห็ดเต็มซามเลย พอแหละบัดนี้ล้างอีกน้ำนี่กะไปแกงได้
ที่เรียกละวาน
<laughs> เพิ่นมาเบิ่ง
โอ้ย กระซามกะใหญ่แท้
มาเบิ่งเพิ่นล้างเห็ด
มันว่าใหญ่กระซามกะ
<laughs> นั่น บ่เป็นหยัง เพิ่นเซอะใส่นี่แล้วก็จั่งเก็บเอาตัวใดมันเหี่ย เห็ดขาว <laughs> แกงเห็ดปวกเพิ่นคักเนาะ
เห็ดขาวบ่นี่
เห็ดขาวเพิ่นเอิ้นนะ บ่แม่นเห็ดปวกได้ <laughs> เพิ่นอยากกินเห็ดละโงกว่าเพิ่นเว้า
แม่น มักแฮง
โอ้ มักคือกันเลย เห็ดอันใดมันบ่มีเนาะ
ได้อยู่ตาเดียว แซ่บ
แซ่บเลย อันตัวจุ่มๆ แฮงแซ่บเนาะ
แม่น
หากว่าจักเพิ่นขายในตลาดบ่มีได้ พ่อตู้เพิ่นว่า
พ่อตู้เว้าว่าบ่มี
แล้วบัดนี้ <laughs> ล้างสองน้ำพอ ไป ย่อไป ไฟก็ติดเลย เออ เพิ่นเอาซามมาเก็บเอายานางก็ได้ไปล้าง อ๋อ ใส่ยานางนำได้พี่น้องเนาะ ตอนแกงมันจั่งแซ่บนี่
อยู่แล้ว สามสี่คน ยังบ่ได้เขาดอก
โอ้ให้เพิ่นไปล้างยานางก่อนพี่น้องเนาะอันนี้ ใส่น้ำยานางน้ำแล้วจังแซ่บ บ่มี
ตอนที่หนึ่งก็คือดังไพ่ก่อน
บ่มีแนวปั่นเนาะมันต้องตำเอาได้พี่น้องเนาะถ้าอยากย่องก็บ่มีสบมือ <laughs> กินขี้มือตัวเองบ่ได้ เดี๋ยวเพิ่นไปล้างก่อน เพิ่นซื้อเตามาใหม่เนาะอันนี้ ลองเตาใหม่เลย <laughs> โอ้พอตู้ไปตลาดบ่เห็นเห็ดละโงกบ่ เออบ่มีเนาะ
นี่จะเฮ็ดนางฟ้าก็เฮ็ด
เห็ดนางฟ้าก็เห็ดอันนี้ โดยเนาะพี่น้องตอนนี้ก็มาขั้นตอนแกงเนาะสีสันประมาณนี้ ยังบ่ทันใส่หยัง ตอนที่หนึ่งก็ใส่ ปลาแดกรส อย่างนั้น
แตกเนาะ
อ๋อปลาแดกเนาะทรงสีหอมค่ะ โอ้อุทัยเพิ่นเนาะเพิ่นก็แกงเห็ดเป็นบ่
เป็น
อ๋อแต่ทางนี้นี่
มีแต่น้องแหล่นี่แหละบ่เป็น
ลองเนาะกะเฮียนเอาแหละ อันนี้จะเป็นผักติ้วเนาะพี่น้องใส่แกงเห็ด ปลาแดกกะทงหน่อยๆ <laughs> เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดกินเลย อันนี้จะเป็นผงชูรสผงชูรส <laughs> น้อยเดียวหนึ่งใส่น้อยเดียวอันนี้ นั่นมันก็สิได้ละ ถอลงไปเลยเอาใส่บ่วงเต็มบ่วง
ลายไปได้เลย
ใส่เลย
แล้วน้อยเอาบ่วงน้อยให้เอ้ยนี่ล่ะเอ้ยสิตักนอนออก
พอแหละ
ไปเอาบ่วงน้อยให้เอ้ยนี่ บ่วงน้อยอยู่เทิงพู ไปบ่วงนอนเด้อ
อ๋อนี่แล้วก็ใส่เป็นนัวลงไปเลยก็ได้ถ้าใส่พร้อมบวง เบิดซะนี่แล้วเนาะเครื่องปรุง
แน่นอน
โอ้น้องละน้อยเนาะสบายดีเด้อล่ะเด้อ
เหมือนมาโต๊ะคนเดียวมาแตกแค่เถื่อ มันดีแล้วเนาะ
ตักออกเลย ตัวลัง <laughs> ตัวนอน
ตัวอะไร
ปลาเด็กมีนอนและแซ่บเพิ่นว่า อยากกินข้าวบ่ละน้อย อยากบ่ <laughs> ผมน่ะบ่มันขึ้นเนาะพี่น้องมึงเนี่ยพูละผมอยู่
ไปหาให้เอื้อยลิ้นผู้ไปอัน นั่นไป
เอาออกเลยบ่ เบิดละ
ออกแล้ว หมดแล้วบัดนี้
ถอกลงเลย เบิ่งดูนะค่อยคนเบิ่งอันนี้ก่อน บ่พอดอกใส่อีก หลาย <laughs> ถอกลงเต็มเลย แกงเฮ็ดก็ต้องใส่ปลาแดกมันจังแซ่บ <laughs> แกงแบบบ้านๆนะพี่น้องเอ้ย
กินเบิดน้ำ
แต่บางคนบ่มักนี่ใส่น้ำปลาก็ได้ เบิดแล้วพอละ แกงกินข้าวเที่ยงเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็สวยละ กินข้าวเที่ยง งัวควาย บรรยากาศดีๆ เนาะพี่น้อง ผู้ คือฝนสิตก
โอ้ หนอนหลายเว้ย
ตัวน้อย เบิดแล้ว ถอกลงเลย แล้วก็ใส่ผงชูรสลงไป <laughs> ใส่แป้งนัว ถอกลงหน่อยหนึ่ง อ๋อ ใส่ลงเลย <laughs> เบิ่งก่อน อ๋อ พอ พอ พอแล้ว ใส่หลายๆ คนเลยบัดนี้ เอาไปข้างเลย ครบแล้วพี่น้องเนาะ ใส่แป้งนัวแล้วก็เอาใส่เกลือหน่อยหนึ่งก็ได้ เบิ่งค่อยตักให้ เพราะว่ามันบ่พอเกลือก็บ่แซ่บอีกแหละ <laughs> เอา ไปข้างเลย แล้วก็จังบัดสิปรุงยังใส่ก็ได้ผักติ้ว โอ้ เนาะ
ปลาหมอ
โอ้ ลองเตาใหม่เลยเด้อพี่น้องเนาะ อันนี้ <laughs> ซื้อเตาใหม่มา ดีแกงเห็ดเลย ใส่น้ำยานางเนาะพี่น้อง สีก็ประมาณนี้ เอาบ่ได้ใส่หลาย เพราะว่าบ่แม่นแกงหน่อไม้เนาะ ใส่เค็มหลายก็มันบ่อันนั้น
หาผ้าหมอมาใส่ก่อน
เดี๋ยวไปเอาผ้าหมอมาอัดก่อนก็ได้ เดี๋ยวขี้ฝุ่นปิวมาใส่ มื้อนี้ก็สอนเพิ่นแกงเห็ดเนาะพี่น้อง เพิ่นแกงบ่เป็น <laughs> โอ้ ฝนตกลงมาบ่มื้อนี้เนาะ โดยเนาะพี่น้อง วันนี้ก็ใส่ผักติ้วลงไปเลย ตอนนี้หม้อพดแล้ว สีสันประมาณนี้เนาะ โอ้ เบิดกระสมแล้วเนาะ ใส่หน่อยเดียว <laughs> สิใส่หลายแท้ บ่มีผ้าหม้อ ใส่ลงไปแล้วก็คนนะแม่
บอกวัด บอกให้คนบอกนะ
มันอยากโฟงๆ หน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าบ่มีผ้าหม้ออัดพี่น้องเอ้ย
ตอนยังบ่สุกนะพี่แหละเต็มหม้อ
โยบ โยบลงเนาะ
สีสัน ชิมก่อน
บ่ว่าได้เค็มๆ ซะเนาะ ชิมเบิ่งเด้อ สิเป็นจั่งใด <laughs> หมดชิมเพิ่น เป็นจั่งใด แนมหาหยังอะนะ แนมหาหยัง
ชิมเถอะมื้อนี้อะ ยังมันบ่พอหยัง
บ่ ชิมก่อน โอเคแล้ว บ่พอเกลือบ่
เออพอเป็นนัว
อ๋อใส่เป็นนัว <laughs> เพิ่นสิใส่อีกบ่ใส่อีกก็ได้
แน่
เอาเย็นว่าเพิ่นมักอันนั้นเนาะ เบิ่งเป็นนัวก่อนในถุงนะ <laughs> เคยใส่แล้วกินนี่นะ พอแล้วใส่ยังหลายแฮะเดี๋ยวให้มันผดหน่อยหนึ่งกับปรุงเลยอ่ะบวงจับ โอ้สีประมาณนี้เนาะพี่น้องแกงเห็ดเพิ่น <laughs> บัดนี้สิกินเลยบ่เห็ดสุก ผู้ไทยเพิ่นเนาะพี่น้อง ยิ้มแป้นแป้น <laughs> บ่มีพระหมอ
หนึ่งเข่าก่อนแล้ว
ข่าวยังบ่ทันหนึ่งบ่
แม่นเป็นหนึ่งเข่าก่อน
อ๋อ <laughs> ยังบ่ทันหนึ่งข่าวอยู่ ผดคักๆนะพี่น้องเนาะอันแกงใส่เตา
เพราะว่าเขายังบ่ในเนาะ
เพราะว่าฮากะมาบ่
แม่นเขายังบ่ในเขาขนาด
โอ้เนาะ ผดคักแท้อันนี้ <laughs> เบิ่งคนเบิ่งก่อน อาจจะสุกแล้วบัดนี้ อ๋อ นั่นเลยฮ้องเพลงเชยสิหนึ่งข่าวว่าบัดนี้นะ
แม่น
อ๋อ หนึ่งข่าวเลยครับกินแกงเฮ็ดแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
<laughs> อ๋อกกกล้วยเพิ่นใหญ่แล้วเดี๋ยวสิให้เพิ่นไปหนึ่งข่าวเนาะพี่น้องตอนนี้ก็แกงเฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ กินสีมือตัวเองเด้อบัดนี้ว่าสิเป็นจังใด <laughs> โดยเนาะพี่น้องตอนนี้กะน้องอาตี้กะสิจบคลิปไปก่อนเนาะเพิ่นก็สิหนึ่งข้าวเพราะว่าเฮ็ดกะสุกเรียบร้อยเนาะแต่ว่ายังบ่ทันปรุงโอ้โคตรคัก <laughs> เดี๋ยวให้เพิ่นไปหนึ่งข้าวก่อนเนาะสู่พอตู้เพิ่นกินพี่น้องเอ้ยพอตู้เพิ่นจะอยู่พี่บ่
แม่น
ให้เพิ่นไปหนึ่งข้าวก่อนเนาะสบายดี
สบายดี
โดยปรุงแกงเฮ็ดก่อนก็ได้ <laughs> ผู้ไทยเนาะสบายดีเด้อ
หนึ่งใส่ สบายดี
ป้องงัวควายภายเนาะพี่น้องอันนี้ลายแท้ เพราะว่าแถวนี้หญ้าลายเนาะ <laughs> งัวควายเต็มเลย จากคลิปนี้ก็มาสอนทางผู้วงเพิ่นแกงเฮ็ดเนาะพี่น้องน้องอาตีก็สิขอตัวจบคลิปไปแล้วเนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุผู้สุคนที่รับชมคลิปน้องลาตีตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้อง โดยจากคลิปนี้ก็ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี